สวัสดีครับ ผมจากสำราญนะครับจากโรงกลึงครับสำราญสุรินทร์นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวเครื่องอัดเม็ดปุ๋ยนะครับเครื่องยนต์ สุดแรงสามแรงนะครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่าแล้วแหละ ครับผม
หน้าแว่นแปดนิ้วสี่ลูกกลิ้งนะคะอันนี้ชิ้นงานเราจะตีป่นให้ละเอียดก่อนนะคะ
สี่ลูกกลิ้งครับ เป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ยคอก
เป็นปุ๋ยนะคะปุ๋ยคอกอ่ะต่อไปเราจะมาทำการลองเครื่องก่อนส่งลูกค้านะคะ
อ่ะช่างสตาร์ทเลย
โอ้ออกเร็วมากนะคะลูกค้าเม็ดสวย สวยมากเลยออกเร็วมาก หมดแล้ว โอ้ยแป๊บเดียวนะคะหมดแล้วโอ้ แล้วเต้นเรียนมาอะไรมาโต มาอะไรมาล้านโล แบ็คเทเลย
เลยอะไรไม่ต้องกลัว
เทเลย เออไม่ต้องรอ เทเลยเทเลย
เทตรงนี้เลย
เร็ว หมดแล้วนะคะหมดแล้ว แป๊บเดียวหมดแล้ว พอพอพอ โอ้สุดยอดสุดยอด เร็วมากเลยนะคะลูกค้าเร็วมาก
ผมอยาก ครับครับครับ
อันนี้คือใช้รำหยาบล้างรูทุกครั้งหลังจากเราอัดเสร็จนะคะเพื่อไม่ให้รูตันนะคะ อัดรอบต่อไปรูจะได้ไม่ตันสุดยอดเลยหน้าแว่นแปดนิ้วใช้กับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สีลูกกลิ้งอยู่เม็ดสวยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยสวยครับสวย
เออสวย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 
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพหนึ่ง